ทุกคน วันนี้มารีวิวตู้2x2ครับ อันนี้ตั้งไว้ไม่เป็นไรฮะ2x2ครับ 2x2 ดูเครื่องในก่อน
ใครรู้ตัวใจง่ายขอดังๆนะ ใส่ขวาดังๆเลยใส่กันก็หมู ไปกันนะพี่น้องนะ ทุกคน ผู้ชมจำไว้นะใจเจ้ากัน
มาดูข้างในครับ ดูเยอะนะครับ อันนี้ดอก18ไม่2ดอก ยังไม่จำนะครับ ครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่งไกลครึ่งหนึ่ง
ช่วยสอน หัวใจคนเสือ หัวใจโจก
นี่ ปรับนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีผล สองตัวนี้ เป็นสองขาใช้ ขอไฟไปที่200กว่า ปรับได้300ทำไม่เจ็บ ลม ดังดีเหมือนกันนี่2x2ไม่ได้2x2นั่นรวมแจก ดอกปาก15นี่ ปาก15นะครับไม่เห็นมั้ย เห็นอยู่ นี่ ดอก15นะครับ อันนี้เป็น15นะครับ ไม่ได้มี12ไม่มี12 12เสียงมันจะพุ่งกว่า ก็มีตู้เล็กกระทัดรัดนะครับ มาเชียว
ใจมันสิเจ็บคัก แต่ความหักมันคือการใจให้เธอ
ก็พ่วงกันไปนี่
ไป พ่อคนที่ดี
จะหลุดแล้วมั้งเลย
คิดว่าเป็นทางผ่านมาส่งเจ้าภูเขา
ไปก็อยู่200กว่าแล้วไม่ได้เร่ง ประมาณเร่งประมาณ นี่มาตรฐานนะครับเร่งนี่ก็ จะมับ เร่งได้นะ2x2ครับเดือๆออกงาน ตู้ออกงานนะครับ ปาก15นี่ก็โอ้โหเอาจากประมาณ
ผู้สาวลอยเอ็ดเอ้ย ศาสตร์นี่ฮักอ้ายบ่ได้ศาสตร์หน้าฮักอ้ายได้บ่
300-400ก็คุ้มละ ของคุณชองครับดังดีครับ นี่เห็นไหม